ผู้ใดขุนกะเพราติ
ครับผมคุณกระเพราครับ
เออพี่อยากให้อ่าเล่าเรื่องเหตุการณ์ ที่บงให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ประชาชนคนไทยทั่วโลกนี่เขาได้ฟังแน่เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นมันเป็นยังไง เออเว้าเป็นภาษาภาคกลางเลย
อ๋อตอนนั้นภาษาภาคกลางเนาะ
ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่ สมัยที่ผมไปปฏิบัติงานใน กองร้อยทหารพรานที่สี่ห้าศูนย์แปดตอนนั้นได้ออกพื้นที่ที่ ตำบลบงเนาะ
ครับ
ตำบลบงแล้วผมก็เป็นไปเป็นหัวหน้าชุดทหารพรานที่สี่ห้าศูนย์แปดอยู่
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผมอยู่พอดี
ก็เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันมันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงครับสถานการณ์ที่ภาคใต้โดยภาพรวมในตอนที่ขุนกะเพราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้อะครับ
อ๋อตอนสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมจะขอพูดเฉพาะเรื่องที่ผมพอจะพูดได้นะเพราะว่าผมก็ยังทำงานในจุดนี้อยู่ถึงแม้ว่าผมจะออกมาจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็จะพูดเฉพาะเหตุการณ์ ที่มันสามารถพูดได้
ครับ
จะไม่ค่อยจะจะไม่เข้าไปพูดถึงว่าต้องเจาะจงว่าใครเป็นใครเพราะว่าเหตุการณ์ในพื้นที่ผมก็ รู้ รู้มากพอสมควรเพราะว่าผมลงไปอยู่ตั้งแปดปี
ครับ ได้ได้ครับได้ครับ
คือในช่วงนั้นนะผม ทางกองร้อยทหารพรานที่สี่ห้าศูนย์แปดเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไป ออกพื้นที่นะครับที่ ตำบลบงอนะครับภารกิจก็คือเข้าไป ปิดล้อมตรวจค้นนะครับกลุ่มแกนนำแนวร่วมในพื้นที่ตำบลบงอนะครับพื้นที่ที่ผมออกไปทำงานก็คือบริเวณแถวบ้าน อาเนบ้านกูตงนี่ครับแถวนั้นอ่ะซึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมไปตั้งอยู่ที่เอ่อชุดของผมไปตั้งฐานอยู่ที่โรงเรียนสหชุมชนนะครับที่ตำบลบงอ
ครับ
นะครับ ตอนนั้นสถานการณ์มันเกิดขึ้นมีความรุนแรงมากก็คือบางหมู่บ้านเนี่ยไม่สามารถเข้าได้ถึงแม้เข้าได้ก็เข้าไปแบบชนิดที่ว่าต้องระวัดไอ้ต้องระมัดระวังตัวเต็มที่
ครับ
อย่างเช่นบ้านกูตงนะครับ
อ๋อ
บ้านกูตงนี่ ก็อยู่ตำบลบงอ
ครับ
เวลาที่พวกผมเดินเข้าไปเนี่ยผมนี่จะออกชุดลาดตระเวนประประจำทุกวันนะครับเพราะว่าผบร้อยท่านกำหนดให้ออกชุดลาดตระเวน
ครับ
ส่วนที่ผบร้อยผมก็ไม่ไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบถึงตัวท่านเอง
ครับ ได้ได้ได้
ตอนนั้นผมก็ไปออกพื้นที่ เข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่บ้านกูตงเนี่ยพอเข้าไปบ้านกูตงเนี่ย มันจะเป็น เข้ายากมากหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
บ้านกูตงนี่จะเป็นหมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ติดกับเขานะครับพื้นที่บริเวณแถวบ้านกูตงต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นป่าภูเขา
ครับ
เป็นสวนยางของชาวบ้านนะครับ แล้วทางเข้าบ้านเนี่ยมันจะทำเป็นจำหล่อไม้ไว้ เพื่อกันกันเจ้าที่เข้าไป
อ๋อครับ
คือช่วงที่พวกผมนำชุดเข้าไปนะครับเดินลาดตระเวนเข้าไปเนี่ยจะไม่ใช้รถนะครับเพราะว่าถ้าใช้รถนี่อันตรายมาก ถ้าใครได้ติดตามข่าวนี่จะเห็นว่า เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีการวางระเบิดบ้างซุ่มยิงบ้างหรือว่าซุ่มโจมตีบ้างส่วนมากจะซุ่มโจมตีขบวนยานยนต์ที่ ชุดเจ้าหน้าที่ใช้นะครับเขาจะไม่ค่อยปฏิบัติใน ชุดที่เดินเท้า
อ๋อครับ
พวก อาร์ เค เค เนี่ยครับ ทีนี้ ทุกครั้งที่ผมผมเข้าไปเนี่ย ก่อนจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะได้ยินเสียงกลองนะครับกลองที่ตีจากมัสยิดนะครับเสียงตุ้มตุ้มตุ้มเหมือนกลองเพลงบ้านเรานะ
ครับ อ๋อครับครับ
มันจะเป็นดังตุ้ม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 พอได้ยินเสียงกลองดังตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ย ทั้งชาวบ้านนะครับชาวบ้านทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่นะครับก็จะออกมา ยืนกันหน้าบ้านครับเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็
ที่ที่นั่นเป็นไทยพุทธไหม
เป็นหมู่ชุมชนพี่น้องอิสลาม
อ๋อครับครับ
หมู่บ้าน ไทยพุทธไม่มีเป็นพี่น้องอิสลาม
ครับ
ทีนี้เขาจะออกมายืนออกันเต็มหน้าบ้านนะครับบางคนก็ ออกมายืนล้อมรอบมัสยิดไว้นะครับซึ่งมัสยิดก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับออกมายืนล้อมไว้เพื่อที่จะไม่ให้เราเข้าไป
ครับ
ค้นเนาะ
อ๋อครับครับ
เราก็ไม่ได้เข้าไปค้นไม่ได้ไปตรวจอะไรครับแค่เดินเข้าไป พูดง่ายก็คือเดินเข้าไปแสดงกำลังเพื่อที่จะให้
ครับ
กลุ่ม กองกำลังแนวร่วมในพื้นที่เนี่ยได้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่
ครับ
เนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้อันนี้คือ สถานการณ์โดยรวมๆของตำบลบองอครับ
ครับ
บ้านกูตงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เดินเข้าไปอ่ะถ้าเกิดว่าชาวบ้าน ได้ยินเสียงกลองเนี่ย ผมเห็นหลายคนนะครับที่กำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปสวนไปกรีดยางตอนเช้าเนี่ยพอได้ยินเสียงกลองกลองตีขึ้นมาเนี่ย คนที่กำลังจะไป สวนยางเนี่ยจะหันหัวรถกลับเข้ามาในบ้านเลย
อ๋อครับครับ
คือเหมือนกับว่าเป็นการที่มันชาวบ้านจะรู้กันเองว่าถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเสียงกลองแล้วก็คือต้องมีเจ้าที่เข้ามา
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาพวกที่ออกไปนอกพื้นที่เนี่ยก็ต้องกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
อ๋อ
แล้ว มันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างนะที่เกิดขึ้นแต่ผมก็ไม่ขอเล่าเนาะของ
มันมันมีการปะทะบ้างไหมในพื้นที่แถบนั้น
โอ้ประจำครับบ่อยบ่อย บ่อยมากทั้งปะทะทั้งระเบิด
ครับ
ผมจะมาพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ ชุดของรบพิเศษที่อยู่ จังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับ
เขาได้มาผ่านเข้ามาทางตำบลบงอพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าความไปก่อนว่า ชุดของผมเนี่ย ไปตั้งฐานที่โรงเรียน สหชุมชนนะครับที่บงเนี่ย
ครับ
แล้วทุกวันทุกวันเนี่ยผบร้อยนะครับผบร้อยท่านจะพาลูกน้องนะครับขึ้นรถนะครับเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าทุกวันนะครับทำเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวัน ออกจากพื้นที่ตำบลเอ่ยออกจากพื้นที่ฐานนะครับ
ครับ
ที่ตั้งฐานอยู่ที่ในโรงเรียนนะและแกก็จะพาลูกน้องขับรถเข้าเมืองครับรถกระบะฟอร์ดสีเขียวนะครับสมัยนั้นนะครับ
ครับ
มานั่งไปประมาณหกเจ็ดคน ก็พาเข้าเมืองไปทุกวันนะครับทำเป็นอย่างนี้ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับแล้วก็เวลาประมาณสักสามโมงบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงแกก็จะพา ลูกน้องที่ออกไป ข้างนอกนะกลับแกจะทำอย่างนี้ทุกวันครับ
ครับ
จนเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วทีนี้ เราต้องเข้าใจว่าในพื้นที่นะ ชุดของ อาร์ เค เค หรือว่าชุดของผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยเขาจะมีสายข่าวคอยดูพฤติกรรมการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่ มันเป็นทุกวันจะเฝ้ามองดูเฝ้าตรวจดูว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเป็นกิจวัตรประจำวันบ้าง เขาเฝ้าดูเสร็จเขาก็จะนำ นำข้อมูลข่าวสารที่เขาได้มาเนี่ยที่เขาเฝ้าสังเกตการของเราได้เนี่ย มาเพื่อการวางแผนในการปฏิบัติ
ครับ
ต่อฝ่ายเรานะครับอันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดนะครับ
ครับ
ก็จะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ผู้กองแกก็ ปฏิบัติอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันนั่นแหละจนเหมือนกับว่า มันเป็นกิจวัตรของแกไปละ
ครับ
ทีนี้มันยังไงอ่ะมัน มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ก็คือช่วงนั้น ผมลาพักนะครับผมลาพัก มันเป็นอะไรที่ถ้าอะไรที่จะมาเกิดกับตัวผมเนี่ย หรือว่าจะมากระทบกับตัวผมเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะพยายามจะมาดึงออก อันนี้
อ๋อครับ
มันจะพยายามมาดึงออกตลอด
คาดแคล้ว
วันนั้นผมลา ยังไงนะครับ
คาดแคล้ว
ครับผมคาดแคล้วคาดแคล้วตลอดเลย
ครับ
วันนั้นเป็นบล็อก ผัดพักที่ผมต้องพักนะครับแล้วก็ผบร้อยท่านก็พักด้วยนะครับ
ครับ
ผบร้อยท่านนี้นี่ก็ดวงแข็งเหมือนกันนะครับ พอผบร้อยพักผมพัก ชุดที่อยู่นะครับก็ต้องออกทำงานนะครับออกลาดตระเวนนะครับ แต่วันนั้นนะครับพอดี ชุดที่อยู่เขาไม่ได้ออกทำงานแต่ว่ามันมีชุดของรุ่นพี่ผมคนหนึ่งที่ไป เป็นเจ้าหน้าที่โครงเป็นหัวหน้าชุดของทหารพรานด้วยกันเนี่ย
ครับ
ได้อยู่เฝ้าฐานนะครับแล้วก็มีรองผบร้อยอยู่เฝ้าฐานด้วยนะครับ วันนั้นแกก็ พอผบร้อยไม่อยู่แกก็พาลูกน้องขึ้นรถนะครับ
ครับ
ขึ้นรถคันที่เป็นของกองร้อยนะครับที่ผบร้อยใช้ประจำนะ ออกจากฐานก็ออกเวลาเดิมออกเวลาเดียวกับที่ผบร้อยออกไปนั่นแหละครับ
ครับ อ๋อ
ก็ประมาณสักเจ็ดแปดโมงกินข้าวเช้าเสร็จแกก็พาลูกน้องขึ้นรถบอกว่าจะเข้าไปทำธุระในเมือง พี่คนนี้แกก็เป็นนักดิ้งเนาะนักดื่มหน้าตารูปหล่อพูดจาเพราะสาวติดเยอะ
ครับ
แกก็พาลูกน้องขึ้นรถแล้วแกก็ขับออกไปนะครับ หกเจ็ดคน ก็ออกไปข้างนอกพาเข้าไปในเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับไปทำธุระตามเรื่องตามราวของแกนะครับ คือทีนี้ แกเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แกมาถึงจุดก่อนที่จะเข้าบริเวณบ้านบงอเนี่ย
ครับ
มันเป็นทางโค้งเล็กๆนะครับ แกว่าแกเห็นแมว แมวมันตาย
อ๋อ
สองสามตัว
ครับ
แล้ว แมวมันโดนเชือดคอแกว่าอย่างเงี้ยทิ้งไว้ข้างถนนสองสามตัว
ครับ
แล้วแกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าขับรถผ่านไปแกก็ขับรถเข้าในเมือง ทีนี้แกเข้าไปในเมืองเนี่ย ด้วยการที่แกเป็นนักดิ้ง
ครับ
แกก็ไปเมา แกก็ไปเมาในในตัวจังหวัดนราธิวาสพาลูกน้องไปกินเหล้าเมานะครับแล้วก็กลับไม่ได้นะครับ
ครับ
วันนั้นแกก็เมาเสร็จแล้วแกก็กลับไม่ได้แกก็พาลูกน้องเข้าไปพักในชกนะครับตอนเย็น
ครับ
มันเป็นอะไรที่แกรอดตายหวุดหวิด
อืม
วันนั้นช่วงเวลาสักประมาณสักบ่ายบ่ายสามบ่ายสามถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นผมก็พักบ้าน
ครับ
มันก็มีชุดของ หมวกแดงนะครับที่มาจากจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่ง
ครับ เออรบพิเศษเนี่ย
ครับชุดหมวกรบพิเศษหมวกแดงเขาขับรถผ่านมาทางบ้านบองงอ พอผ่านมาตรงบริเวณที่มีการที่พี่ ที่รุ่นพี่ของผมที่เห็นเห็นแมวโดนเชือดคอ ทิ้งไว้ข้างถนน
ครับ
พอขับรถมาถึงบริเวณนั้นก็มีการระเบิดกันเกิดขึ้น
อ๋อ
ระเบิดรถ
ครับ
มีการระเบิดรถกันเกิดขึ้นแล้วก็รถกระเด็นไป โดนแรงระเบิดกระเด็นไป ประมาณห้าสิบเมตรได้นะ ไกลมากขนาดรถกระบะแล้วรถกระบะที่ชุดรบพิเศษขับมาก็คือเป็นรถยี่ห้อฟอร์ดเหมือนกัน
ครับ
สีเขียวเหมือนกันแล้วคนที่นั่งรถมาก็เจ็ดคน มัน
โอ้โห
มันเป็นประจวบเหมาะมันเป็นยังไงอ่ะมันมันยังไงอ่ะ
แล้วตายไหม
ก็คือพอระเบิดเสร็จเนาะ
ทหาร
แล้วพอระเบิดเสร็จเนี่ย รถกระเด็นนะครับด้วยแรงแรงระเบิดไปประมาณสักห้าสิบกว่าเมตร
ครับ
ทหารที่ในรถมันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งบาดเจ็บทั้งอะไรพวกกลุ่มกองโจรที่ซุ่มอยู่ ตามข้างถนนมันก็ออกมายิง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 หัวยิงหัวยิงหัวนะครับ
ครับ
ยิงหัวทุกศพเลย
โอ้โห
นั่นนะนี่คือมันมันยิงหัวทุกศพเลยครับตอนเนี้ย
ครับ
ตายไม่เหลือรอดสักราย
ก็พลีชีพทั้งเจ็ดนายเลย
ก็ ทั้งเจ็ดนายครับ
โอ้โหน่าสงสารทหารไทยเนาะก็วันก่อนเมื่อสองศพที่แล้วเมื่อเร็วๆนี้นี่ไอทหารพรานของกรมสี่หกนี่ สี่หกหนึ่งสามนี่ก็โดนที่นี่ที่บงเหมือนกันนี่
เออ ที่บงผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียด
สองสองสองประมาณสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโดนที่บง
ครับ ที่บงมันเป็นพื้นที่ที่ ถนนตามถนนที่เราเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเนี่ยมัน มันจะเสี่ยงนะครับเพราะสองข้างทางมันเต็มไปด้วยป่าแล้วก็สวนยางชาวบ้าน
อ๋อครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีข่าวแจ้งมาวิทยุแจ้งมาที่ชกนราธิวาสสามแปดนะครับช่วงนั้นแล้วก็เข้าแจ้งมาทางชกทหารพรานที่สี่สิบห้าที่อำเภอละแงะที่ตั้งอยู่ช่วงนั้น
ครับ
แล้วทางทหารพรานเนี่ยทางชกนราธิวาสเอ้ยทางทหารพรานสี่ห้าศูนย์แปดเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชุดของกองร้อยของผมเอง
อ๋อครับครับครับ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของพวกผมที่อยู่ในพื้นที่นั้นเขาก็เลยมีวิทยุแจ้งมาให้ รองผบ.ร้อยที่ประจำอยู่ที่โรงเรียนตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ให้เคลื่อน ให้ถอนกำลังทั้งหมดกลับเข้าชก
ครับ
มันเป็นอะไรที่มัน ทางชกก็น่าจะตกใจตื่นตกใจมันทำอะไรไม่ถูกนะคำสั่งออกมาตอนแรกบอกว่าให้ถอนกำลังทั้งหมดกลับเข้าไปในชก แต่พอมาประมาณสักสิบนาทีก็เปลี่ยนแปลงคำสั่งวิทยุวิทยุมีตามมาทีหลังว่าให้นำกำลังเข้าไป ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
อ๋อมันห่างกันกี่กิโลจากเอ่อฐานปฏิบัติการของเอ่อ
ทาง
ศูนย์แปดนี่
ห่างกันไม่ ไม่ถึงกิโลนะครับประมาณเกือบกิโลนั่นแหละประมาณนี้
โอ้โหมันมันมันล่อใกล้ๆฐานปฏิบัติการเลยนะนี่
คือมันวางแผนไว้หมดครับแล้วก็ที่มัน ขุดหลุมระเบิดนะครับห่างจากบ้านชาวบ้านก็ประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตร
อ๋อ อื
ห่างจากบ้านไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ
ม ครับ
คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่า พี่น้อง ชาวมุสลิมในพื้นที่เนี่ยเขาพูดไม่ได้ครับ
ครับ
เขาก็ต้องรักตัวกลัวตายเหมือนกัน
เขาก็ไม่กล้าพูดเนาะจะว่าไปแล้วเขาก็พี่น้องเอ่อประชาชนคนไทยที่ยึดมั่นในศาสนาเอ่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่แหละเนาะแต่พูดไม่ได้
มีเยอะ ชาวบ้านที่เข้ากับฝ่ายเรามีเยอะแต่ว่าชาวบ้านเขาพูดไม่ได้
ครับ ครับ
นอกจากว่าเขาจะแอบมาส่งข่าว พอผมทำงานในพื้นที่ผมจะได้
อ๋อ
ผมจะมีชาวบ้านมาแอบมาส่งส่งข่าวผมหลายครั้งหลายคราแล้วก็ ก็พอได้ข่าวก็ไปทำงานตามที่ชาวบ้านแจ้งมาก็เป็นไปที่ตามที่ชาวบ้านแจ้งมา
ครับ อย่างนี้นี่สรุปก็คือหมายก็ว่าเอ่อพี่น้องไอ้กองร้อย
เนี่ยครับ
สี่ห้าศูนย์แปดใช่ไหม
ครับ
กองร้อยสิงโตเนี่ยเขาก็คงแบบคิดว่ายังไงรองผบร้อยเนี่ยโดนเอ่อ หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่อ่าพาลูกน้องเข้าไปในเมืองนี่ยังไงโดนเต็มๆเลยใช่ไหมวันนั้นน่ะ
โดนเต็มๆเขาคิดว่าเป็นทหารพรานแหละครับโดน
อ๋อ
แต่ว่าพอดี พี่รุ่นพี่คนเนี้ยแกเป็นนักดื่ม
อ๋อ
แกเป็นนักดื่มแกเข้าไปในเมืองก็แกก็ไปเมาไปเมาเสร็จแล้วทีนี้แกก็พาลูกน้องเข้าไป แกกลับไม่ได้ แกกลับฐานไม่ได้แกก็พาลูกน้องไปพักในชก
ชกตอนนั้นตั้งอยู่ไหนนะ
ที่อำเภอละแงะครับทางเข้า
อ๋อแต่ถ้าอย่างนั้นนี่แปลว่าคือ ถ้าไม่ได้แวะดื่มนี่เสร็จเลยยังไงก็ต้องพีชีพที่นั่นเลยเนาะ
อ๋อชกตอนนั้นเดี๋ยวผมขอไอ้ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนิดนึงชกตอนนั้นชกทหารพรานที่สี่ห้าศูนย์แปดตอนนั้นนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอจอยร้อง
อ๋อ
ทางเข้าบ้านปีเหลง
ครับ
เขาก็ตกใจเขาก็นึกว่าแกโดนแหละ
ไม่ อืม
พอผบร้อยก็โทรหาว่า ของเราไหมของเราไหมที่โดนเพราะว่าทางหน่วยทางกองร้อยก็แจ้งไปตอนที่แกพัก
ครับ
เขาก็โทรมาหาผมผมก็ตกใจผมอ๋อนึกว่าพี่คนนี้โดนแล้วแกออกไป
เออ
ก่อนที่จะคุยกันแกโดนแน่ๆแล้วพอ ถามไปถามมาว่า แกยังไม่ได้พาลูกน้องกลับมาบ้านแล้วก็โทรถามลูกน้องที่ไปด้วยกันบอกว่าตอนนี้แกเมา แกไป แกเมาอยู่ที่ไอ้จังหวัดไอ้ในตัวจังหวัด ไอ้ทาง รองผบร้อยก็บอกว่ามึงไม่ต้องกลับมาแล้วพาน้องพาลูกน้องกลับเข้าไปในชกไปพักผ่อนเลยแล้วก็ วันพรุ่งนี้เช้าค่อยขับไอ้ค่อยกลับเข้ามาในฐาน มันก็เลยงานนี้แกก็เลยรอดเพราะว่าแก
พูดง่ายๆถ้าไม่เมานี่โดนเลย
ถ้าไม่เมาก็โดนครับเพราะว่า
อ๋อ
จาก จากการที่เราดูเนาะมัน มันจ้องที่จะเล่นกับ มันจ้องที่จะวางระเบิดทหารพรานชุดเนี้ย
ครับ
เพราะว่าผบร้อยแกก็ เดินทางเข้าออกเข้าออกทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวัน
อ๋อเขาเขารู้ความเคลื่อนไหวเนาะ
ครับ แล้ว ชุดของรถพิเศษที่มาเขาก็ใช้รถ คันรถสีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันกับชุดทหารพรานที่สี่ห้าศูนย์แปดใช้
อ๋อคล้ายๆกัน
ครับแล้วก็เหตุ ตอนที่ว่าไอ้ตอนที่โดนระเบิดก็คือโดนช่วงที่ผบร้อยชอบกลับมาเข้าฐานทุกวัน
อ๋อเวลานั้นพอดี
เวลา เวลานั้นพอดีเลยครับ
อ๋อมันมันมันได้เวลาพอเหมาะพอเจาะพอดีเนาะ
ได้เวลาพอเหมาะพอเจาะพอดีอันนี้ก็สร้างความเสีย
ครับพอเรามาถึงตรงนี้นี่ผมอยากจะให้ขุนกะเพรานี่เอ่อ เขาเรียกว่า ให้แง่คิดมุมมอง เอ่อสถานการณ์ในพื้นที่ให้กับน้องๆทหารพรานรุ่นหลังๆหรือว่าทหารประประจำการที่เข้าไปในพื้นที่ได้รับรู้เรื่องราว เพื่อนำไปสู่การป้องกันระวังฐานปฏิบัติการหรือว่าเอ่อชีวิตของตัวทหารเองอยากให้ขุนกะเพราเล่านิดนึงครับ
คือ การที่เราจะอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับถึงแม้ว่าทุกวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์มันจะไม่ไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดขึ้นมันก็ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นนี่มันก็เอาคืนไม่ได้
ครับ
ก็คือผมก็อยากจะขอ แนะนำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นลงไปก่อนไม่ลงไปใหม่หรือว่าลงไปเก่านะครับ เราอย่าประมาทครับเวลาที่เข้าไปในพื้นที่ นะครับเพราะว่าทุกพื้นที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันอันตรายยิ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงยิ่งเป็นข้างนอกเมืองอย่างเงี้ย เส้นทางที่เราจะเคลื่อนที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ บังคับ ก็คือ ส่วนมากมันจะเป็นเส้นทางที่เป็นป่าภูเขานะครับ ข้างข้างถนนเนี่ยมันจะเป็นที่สูงข่ม
อ๋อครับครับ
เราอย่าไปประมาทถ้าอะไรที่เราคิดว่า มันไม่น่าไว้วางใจก็ขอให้เรา จัดชุดเข้าไปตรวจก่อน จัดชุดเข้าไปตรวจก่อนครับอย่าเอาความที่ว่าตัวเองมักง่าย อย่าเอาความที่ว่าตัวเองขี้เกียจ เข้ามา ทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดความขี้เกียจหรือเกิดความมักง่ายเนี่ยผลเสียมันมันจะเกิดขึ้นกับเรา นะครับ
อ๋อครับครับได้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 ครับ
ตรงไหนที่มันมันสามารถตรวจสอบได้อย่างเช่นว่าทางโค้งคอสะพาน เราต้องไปตรวจสอบก่อนหรือว่าที่สูงข่มเราต้องส่งชุดเข้าไปตรวจก่อน
ครับ
เวลาที่เราลาดตระเวนตามถนนเนี่ยครับเราอย่าไปเดินตามตูดกัน แบบ ชิดๆสองสามเมตรนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าระเบิดตุ้มขึ้นมาตุ้มเดียวเนี่ย โดนหมดแหละครับ
อ๋อครับครับ
ต้องเดินห่างกันไม่ต่ำกว่าสิบเมตรครับถ้าในพื้นที่
ครับ อ๋อ
แต่ละคนเนี่ยต้องเดินห่างไม่ต่ำกว่าสิบเมตร
คือถ้าเจ็บเจ็บคนเดียว
ไอ้การ ครับจะได้เจ็บคนเดียวไอ้การฝึกที่ฝึกมาตามโรงเรียนฝึกมาตาม ไอ้ที่โรงเรียนเขาสอนมานะครับมันใช้ไม่ได้ในพื้นที่
ครับ
มันต้องเดินห่างกันไม่ต่ำกว่าสิบเมตรแล้วถ้าใช้มอเตอร์ไซค์นะครับต้องห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเสาไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
อย่าไปขับจี้ตูดกัน
อ๋อครับอันนี้หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
มันมันเป็นหน่วยคือเคลื่อนที่เร็วก็ ก็ได้หรือว่าเป็นหน่วยลาดตระเวนก็ได้เพราะว่าส่วนมากในพื้นที่เขาจะใช้รถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
แต่คนที่รอดส่วนมากจะใช้วิธีวิธีการเดินอย่างที่ผมอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แปดปี
ครับ
ผมจะส่วนมากผมจะเดินจะใกล้จะไกลผมก็เดินถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันไม่ฉุกละหุกจริงๆผมจะเดินครับ
อ๋อได้
ลูกน้องเดินตลอด
ครับครับ พอเล่ามาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณขุนกะเพรามาก ที่ได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในพื้นที่
ครับผม
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้อง เอฟ ซี ของนนท์นาวินได้ฟัง ขอบคุณขุนกะเพรามากครับ
ครับผมก็มีหลายเรื่องที่อยากจะมาถ่ายทอดมาจากจะมาพูดให้ฟังแต่ก็จะพูดได้เฉพาะเรื่องที่พูดได้นะเพราะว่าบางที
ครับ ได้ ได้ได้ได้ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ